สบายดียามแลงท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่แถวแคมป์ของนครหลวง Vientiane อยู่แถวๆร้านตำมั่วมื้อนี้เราจะพามากินข้าวอยู่แถวนี้เนาะพามาชมบรรยากาศอยู่แถวๆนี้บรรยากาศแถวนี้ถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักมาหลิ้นมาเที่ยวแล้วก็มากินอาหาร อยู่แถวนี้แม่นมันจะมีร้านอาหารต่างๆ เต็มไปเบิดเลยโรงแรมก็มีเนาะใครอยากพักอยู่แถวนี้ก็มีโรงแรมเช่นเดียวกัน นี่ตะเว็นตกดินไปแล้วท่านผู้ชมแต่ว่ายังมีแสงสว่างอยู่เนาะพอดีงามๆตอนแลงๆนี่อันนี้แม่นร้านตำมั่วบริเวณแคมป์ของ ถ้าว่าเราอยากกินอาหารอยู่ด้านลุ่มที่ว่าเป็นเรือหั้นนะคือร้านอาหารนากระโบดก็อยู่ด้านลุ่มนี่เอง คือแถวนี้นั่นโอ้โฮมันสุดยอดอีหลีเด้อ บรรยากาศนั่งแคมป์ของแล้วก็ชมวิว อากาศเย็นๆช่วงนี้ มีหลายร้านแถวนี้ร้านตำมั่วร้านเพชรอุดรอาหารตามสั่งนี่เนาะเป็นประเภทอาหารทะเลก็มีนี่นะสุดยอดหลายเนี่ยอาหารทะเลนี่สุดยอดเลย อันนี้ก็ร้านตำมั่วเนาะตรงกันข้ามแจ่วฮ้อนตำมั่ว มีหมดเลยแถวนี้ คน Vientiane ก็มักมาหลิ้นมาเที่ยวแถวนี้แหละ
แล้วอีกคนน่ะทอดอิหยังอันนี้ ทอดปากเป็ดสุดหนึ่ง
ทอดปากเป็ดอืม
เออเนาะเอา
ทอดคอเป็ดท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตำมั่วเฮ้ยฮะ
ใบสิบพันก็มีเสาหากับก็มีเจ็ดสิบก็มีได้
โอ้
หามาเดี๋ยวได้หา
เจ็ดสิบก็มี โอ้จักหน่อยเรามาบริการถึงที่
มาลองเบิ่งก่อน
โอเคเลย
ห้าสิบพันบ่
ห้าแถมหนึ่งวะเนาะ
ไม่ไม่สิบพัน
ห้าแถมหนึ่งวะ
ฮะ
แถมไม่หนึ่งวะ
<laughs> แต่บ่มีกำไรหลาย
<laughs>
<laughs> ซื้อมาดอกก็ได้มันบ่มีกำไร
ปลาหมึกปลาหมึกเวียดนามบ่ปลาหมึกเวียดนามอะ
ยังมันขวงเป็น
ปลาหมึกน้ำคลองคุณน่ะ
ปลาหมึกน้ำคลอง
ก็ทะเลเด้
<laughs> โอ้ย่างย่าง
มีปลาหมึกเอ็มเอ้ย
โอ้ตัวใหญ่นี่ไม้ห้าสิบบ่
ตัวนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบตัวเดียว
นี่ก็เจ็ดสิบ
โอ้
นี่สองตัวนี่ก็เจ็ดนี่มันตัวเดียวก็เจ็ด
อืม
ตัวใหญ่แพง
บ่ตัวน้อยมาแล้วท่านผู้ชมเมนูอาหารทะเล จากเวียดนามอ่าส่งอั่น Mekong on tour ได้มื้อนี้
สวัสด
สวัสีดี Mekong on tour สิไปไสมื้อนี้
ครับ ส่วนไปส่งพาไปทัวร์ทางพุ่นแล้วเมืองเฟืองพุ่นแล้วมื้อนี้
<laughs> เมืองเฟืองอยู่หวะ <laughs> เออ
<laughs> วันนี้เฮาสิมามากินกาแฟร้านโจมาครับพี่น้องช่วงสายๆเนาะแล้วก็ตอนเที่ยงก็อ่าไปหาลอกินอาหารเที่ยงที่
โอ้มากินกาแฟ กินข้าวเช้า
Vientiane แล้วก็ช่วงบ่ายก็
จะเดินทางบ่
เดินทางข้ามไทยครับเดินข้ามไทย
จะกลับไปนครพนมเนาะ
เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละเพราะว่าบ่ได้กลับไทยตั้งแต่ปีกายนี่นะ
โอ้ มาตั้งแต่ปีกาย
เนี่ยยังบ่ได้เมื่อเลยนะกลับบ้านแล้ว
เออยังบ่ได้เมือเลย
เนี่ย
ถือว่ามาเข้าดาวอยู่ประเทศ Lao เนาะเป็นจั่งใดบรรยากาศเข้าดาวอยู่ประเทศ
ครับ เขาดาวที่ไซยาบุรี
Lao อยู่ไสยาเลย
อากาศหนาวอากาศหนาวหลาย
อ๋อ
อ่าม่วนม่วนแบบ
ม่วนแบบพื้นบ้านบ่
แบบ มาเข้าดาวแถววังเวียงหรือว่า Vientiane หรือว่าหลวงพระบางนี่อาจสิบ่ได้นอนเลยครับเพราะว่าคนมาเที่ยวช่วงเข้าดาวหลายแห่งครับก็เลย
เออ
พากันไปเข้าดาวที่ไชยบุรีไปนอนกับช้างเพราะว่าเดือนหน้านี่พี่น้องไปซ้อมไว้หั้นนะ
เออ
เดือนหน้ามันสิมีบุญบุญช้างนะ
เดือนหน้าบ่
แม่นละแม่นละกลางเดือน
มันม่วนตรงกับอันงานธาตุพนมบ่
น่าจะแม่นมั้ง
น่าจะใกล้เคียงกันเนาะ
ครับใกล้เคียงกันเลยครับ
ยังบ่รู้วันที่แน่นอนเนาะ
ครับแม่นเพราะว่าที่ไชยบุรีนะครับ ในช่วงเดือนสองนี่จะเป็นงานประจำปี งานยิ่งใหญ่ทุกๆปีครับงานเทศกาลบุญช้างครับพี่น้องครับ
อ๋อ เป็นเป็นตาไปเที่ยวแท้เนาะ
แม่นแล้วครับแม่นแล้วครับใครมักเที่ยวงานบุญช้างหรือว่างานประจำปีแต่ละแขวงนี่พี่น้อง เดือนสองครับ เดือนกุมภาพันธ์เนาะพลาดไม่ได้ครับพี่น้องครับ งานบุญช้างที่เมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีครับพี่น้อง
ไปกินก้อยหยัง
ครับ ไปกินก้อยก้อยงัวและหลังวัดธาตุหลวงเลย
ก้อยงัว ก้อยงัวก้อยหางงัว
เออตอนเช้าตอนเช้ากินกาแฟหน้าวัดตอนตอนตอนเที่ยงกิน
โอ
กินกล้วยห้ลังวัดสินะ
<laughs> ไปไปวันเที่ยวมาน่ะก็แม่นอยู่สี่แยกไฟแดงหนองบอน ไปทางนี้ก็ไปประตูไชเนาะถนนยี่สิบสามสิงหา อันนี้แม่นร้านโจมาที่เราจะมากินกาแฟ จิบกาแฟตอนเช้าๆร้านประจำ Padubdin <laughs> Padubdin มักมาถามทายปะถามทายปะทายได้ปะ
ได้ได้
ทายได้นะ
ได้สวัสดีครับตอนนี้ผมของวันผมครับอยู่ร้านกาแฟจูมาสาขา
โอ้มีขนม
อำเภอเมืองนะครับ
ออเดอร์เลย
กาแฟ
กาแฟจักจอก
ร้านก็หาเลาะทัวในเมือง
ช็อกโกแลต ไอ้ไอ้เชอรี่เอาอย่าง
ร่วม
มีหยังแหน่เอา
Lao อาหารยุโรป
มียัง
โอ้หลายๆเอาแบบเครื่องดื่มมาแหละ
เต้เอาอย่าง
ไม่น่าจะเป็นให้ครั้งเลยครับกาแฟจูมาสาขาร้านไปมาแปดสิบห้า
ช็อกโกแลตบ่เจ้า
อยู่ที่ประมาณ
ฮะ
เจ้าบ่มักกาแฟเนาะ
ช็อกโกแลตฮ้อนแน่นอนว่ากินกาแฟ
เออเอาเอาช็อกโกแลตคือกันเนาะ
เอาจอกน้อยคือกันเนาะ
เออ
นี่เนาะเอาขนมบ่
พนักเอาอย่างยังตาโลเอาเอสเปรสโซ่ร้อน
สบายดี
<laughs> มักกินแบบอันน่ะ
เอาอเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่ง
ต้อง ต้องโดบจักหน่อยเนาะเพิ่นเนาะ
เจ้าไงเลยก็ได้โอเคแดงเจ้า
ไอ้หมดเต้อ่าฮะอ่าอย่าง
แล้วไปเอาขนมปังที่
ร้อนร้อนเย็น
ร้านดังประจำนครหลวง Vientiane ครับ นะครับ ราคาเป็นเงินไทยนี่ประมาณ หกสิบบาทว่างี้เนาะ
โอ้แต่งหน้าสวยงามเลย
เอาอย่างขนม
กินแค่เดียวว่าไงฮะ
กินเกินเลยเนาะ
เออ
อืมเอาแบบ Padubdin เลยบ่มักกาแฟปานใดเดะก็เลยเอาอันนี้แหละ
อ่า
โกโก้วะ
แล้วเขาเฮ็ดอัน
โกโก้แม่น
เป็นรูปดอกไม้เลย
ไปดูเลยครับ
สวยงาม
มากับนมครัวซองครับ โดย เอาละ อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ดีเนาะ
เอาสั่ง
อ่านี่
บราวนี่
ขนมปัง
เห็น Padubdin มาเรื่อย
มักกินอาหารแบบนี้มันกินง่ายดี
กินตอนเช้าฮะ
มันกินง่ายแล้วมันมัน safe นะมันมันมัน safe เรื่องเรื่องกระเพาะเรื่องอย่างซี้
เราบ่เจ็บท้อง
โอ้ กินข้าวแล้วแล้วเอ้ยบ่แม่นกินข้าวกินกาแฟแล้วแล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยังกินยังกินข้าวบ่เนี่ยบ่พูดมายังบ่แล้วเนาะ
นะครับ
ยังกินฮอดตำบักหุ่งคือเก่า
เป็นร้านที่แบบคนไทยมาเช็คอินเต็มร้านเลยครับพี่น้อง
โอ้ คนไทยมาหลายเนาะบ่พูดเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
คนไทยมาหลายขนาด
ร้านเสียนุกร้านโจมาเนี่ยคนไทย
เออคนไทยคนไทยมากๆขนาดเลยเนี่ย
มามากินอยู่ฝั่ง Lao นะ ครับ
หันโจมาเฮามากินกาแฟตอนเช้า
ผม
มื้อนี้ไปหากินหยังต่อ หากินเฟอกินข้าวมันอยู่ใกล้ๆธาตุหลวงเนาะเขาเจ้ามาเที่ยวธาตุหลวงแล้วก็ มา กินกาแฟอยู่นี่เนาะอยู่แถวนี้ก็สิมีร้านอเมซอนแหน่ ด้านหน้าเนี่ยร้านโจมาอยู่นี่หม้องสี่แยกนี่ ไปท่านผู้ชมไป หากินตำบักหุ่งกันมาเนี่ยว่าพูดมาจะกินตำบักหุ่งฮอดแล้วร้านปิ้งไก่ท่านผู้ชม โอ้ปิ้งไก่นาปงแท้ว่ะ ปี้งไก่นาป่งสองว่าซั่น โอ้เป็นร้านบักใหญ่เลย ขอเก็บภาพบรรยากาศหน่อยหนึ่งอันนี้เฮาอยู่ไสบ่ภูมิ
ปี้งไก่นาป่งสาขาสองนครหลวง Vientiane ครับส่วนอยู่เมืองไหนบ่จักพี่น้อง <laughs> บ่จัก
<laughs> อยู่ใน Vientiane น่ะ
เมืองไชยสถาวะ สถานีวะ
อ่า เมืองไซเสถา
สถาเนาะ
เออเห็นป้ายแล้วเห็นป้ายอ่านป้ายเอา
ปี้งไก่นาป่งสาขาสองเมืองไชยเสถาแขวง
เมืองไซเสถา
นครหลวงพระบางนครหลวงพระบาง
นครหลวง Vientiane นครหลวง Vientiane ปกติเราจะกินปี้งไก่นาป่งต้องไป อ่าไปสาละวัน
สารวัตรวะ เจ้าหลอกเขาเนาะ
แต่ว่านี่กินอยู่ Vientiane เลย เบิ่งผลิตภัณฑ์เขาเจ้ามีหยังแหน่
ไป ไปกิน ปี้งไก่นาป่งอยู่สารวัตรกินแก้วเหล้าขาวมา Vientiane กินแก้มเบียร์
<laughs> ก็ปิ้งไก่หั้นแหละเนาะ <laughs> ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ตำบักหุ่งเนาะเมนู อันนี้ ครัวเพิ่นเนาะครัวตำบักหุ่ง โพนไซเห็นเขาเจ้าเขียนโพนไซใกล้ๆโพนทัน ใกล้ๆอ่างน้ำประปาใหญ่นะ อ่างน้ำประปาโพนทัน เมืองไชยเศรษฐานครหลวงเพิ่นก็บ้านโพนไซ ไปเราเข้าไปเบิ่งข้างใน ก็มีแขกคนมากินอยู่เดะแต่เช้านะ
ครับ
ตั้งเลยตั้ง
ครับ
อ่ะถ่ายรูปผู้สาววะ
โดย
สูตรสูตรหน้าปงเลยวะนี่
แม่
แม่ละ
ป๊า
สูตรหน้าปงครับมื้อนี้
บ่ต้องไปสาละวันเนาะ
แม่ละ
กินอยู่นี่ก็ได้เนาะ
เอาปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่ตัวหนึ่ง ปี้งไก่นาป่งตัวเท่าไหร่ไหมครับ
มีหลายราคาหลายขนาด
มีราคาอะไรเนี่ยครับ
เก้าสิบถึงฮอดแสนเอ็ด เก้าสิบแปดสิบ
เก้าสิบตัวใหญ่บ่เก้าสิบ
ตัวใหญ่
เอาแสนห้าแล้วก็เอา ต้มไก่ ต้มไก่นี่ชุดละ
ต้มไก่มีเป็นโตกับครึ่งโต
เอาครึ่งตัว
เอาเครื่องโต
ตัวหมดนะ แล้วก็เอา ตำมะคุ่ง
เผ็ดเผ็ด
นะโอเค สถานการณ์อยู่เมื่อคืนนี่ต่างคนก็ต่างเมื่อคืนเมื่อคืน อันนี้มีอย่างนี้มีวะนี่ฮะ เป็นซีนอันนี้นี่เป็นซีนอันนี้
มี มีปลานางนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาว
บ่ได้เอาเบียร์วะ
บ่เอา
เอาเป๊ปซี่เอา
กับน้ำเปล่าเด้อน้ำเปล่าขึ้นน้อยแล้ว
น้อยสี่เนาะ
โดย
ทานอาหารเด้อมีปิ้งไก่ต้มไก่ข้าวเหนียวสี่
เดี๋ยว
ตำบักหุ่งน้ำกลางสี่เป๊ปซี่หนึ่ง
โดย เป็นเจ้าสมัครกินน้ำกระห้าก็ได้
<laughs> ยินเป๊ปซี่ให้บ่
เอาเอาสี่จอกเลยเอาห้าจอกเจ้าก็ได้
ป๊ามื้อนี้มาแปลกเนาะกินเป๊ปซี่เนาะ
โดย
กินได้อยู่บ่เจ้า
นะ
มันเป็นรสชาติของคนรุ่นใหม่เดะ
เนาะ สาวปิ้งไก่เนาะ แม่ค้าสี่อย่างเนาะแม่ค้านี่
เป็นน้ำฝน
น้ำฝนเนาะ
เด้อ
น้ำฝนครับน้ำฝนน้องน้ำฝนเมือง Vientiane ครับพี่น้อง บริการถึงที่เลยครับ สวยงามครับสวยงาม มีแฟนแล้วเนาะ
แล้ว
ยังยังโสดเนาะ
เด้อ
ยังโสด ฝากโฆษณาบ่รับสมัคร
สมัครผ่านอัน YouTube บ่ <laughs> ประเอ่อประกาศหาแฟน
แม่นฝากโฆษณานะ ยังโสดเด้อสินะมาจีบได้นะ
สาวฝน
แม่บ่ห่วงพ่อบ่ห่วงที่ว่าต้องมีหยังมีสินะมัดจำนะ
สาวฝน สาวฝนยังโสดเด้อ เอฟ ซี สนใจติดต่อมาทาง Terry Laos Tour <laughs> อันนี้ขึ้นกับบ้านบ้านหยังน้อย บ้านหยังอันนี้โพ
ท่าน
บนพัน
โพนทันหวะ
เด้อ
โอ้เขียนเห็นเขียนในป้ายคือว่าโพโพนไซซั้นดอก
อืม
โอ้
พนักงานร้าน ปี้งไก่นาป่งสอง บ้านโพนทันเมืองไชเศรษฐา
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งตัวเองเด้อ
ได้กิน
<laughs> ออกออกโทรทัศน์
ไอ้ Padubdin เป็นน้องเสี่ยวยังไป
<laughs> เออ
ไปแล้วไปขายอยู่คนไหนจะก็ได้จะต้องให้เจ้าของร้านไปขายมันจะง่ายไปคนนั้นเนาะ
ไปบ่ไป ไปไป ไปบ่สิพาไป
ไป
ไปเมืองเขามาเสิร์ฟปิ้งไก่
มาแล้วอาหารเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วมีปิ้งไก่เนาะ
มา Vientiane กินปิ้งไก่โดยเบียร์นะ
ปิ้งไก่กับ
นี่คือซิวเทนี่ครับ
ตำบักหุ่ง โอ้ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ตำบักหุ่งนี่ก็เป็นตาแซ่บอีหลีเลย
อันนี้แก้วครับแก้วกินกับปิ้งไก่ครับพี่น้องครับ
อันนี้ซาวสามพันอันนี้ อันนี้เท่าไหร่ก็ปิ้งไก่
แสน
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 ห้า
ห้าเออ
ซาวแสน
แสนห้า
แสนห้า
ห้าว่ะ
แสนห้าตำบักหุ่งซาวสามพัน
น่าจะเป็นไก่ลาดอีดักเนาะตามเบิ่งนี่
อา เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บไก่ลาดไก่ลาดนี่
ไก่ลาดเนาะ
เป็นว่าไงนะ เอามาครับต้มไก่ครับ
อันนี้ไก่ดำวันนี้
แม่
ไก่ดูดำเนาะ
ไก่ดูดำ
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ราคานึงแล้ว
ไก่ดุกดำอีก
หกสิบเก้าพันกีบ
โดย
โอ้
หกสิบเก้าพันกีบประมาณร้อยสามกว่าบาทประมาณเนาะ
ถ้วยละ
น้องครับ
เออ มากินนำกัน
ประมาณร้อยสามสิบบาทครับพี่น้องครับ ต้มไก่ดำพี่น้องไก่บ้านครับพี่น้องป้าดำมาตูเลยพี่น้องกระดูกกระดำไหมนี่
อ๋อไก่ดำ ดำฮอดกระดูกเลย
แม่นแต่ว่าใจ
ท่านผู้ชมเราก็ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปส่งบ่าวภูมิกับบ่าวเต้กลับไปที่ประเทศไทย และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชม และอยู่ในคลิปต่อไปเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ท่าด่านขัวมิตรภาพ Vientiane หนองคาย